เฮลโล สบายดี สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะสาวอนจะพาทุกคนมาเบิ่งโรงงานที่เพิ่นขุดค้นคำในเมืองไทย หรือว่าหลอมคำ เพิ่นเฮ็ดแนวใดเนาะทุกคน สำหรับสาวอนเนาะ ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อว่าเพิ่นเฮ็ดวิธีการแนวใด อยู่ที่ประเทศลาวเฮาเนาะ ก็จะมีบ่อคำ ขุดค้นบ่อคำคือกัน แต่ว่าสาวอนเข้าบ่ถึงเนาะ แล้วก็บ่ฮู้ว่าโรงงานเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะทุกคน แต่สาวอนก็ได้มาเห็นในโรงงานของเมืองไทยเนาะ สาวอนก็อยากฮู้อยากเห็นคือกันเนาะทุกคน ทุกมื้อนี้นะทุกคน ทองคำแพงแพงเนาะทุกคน ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นทุกมื้อเลย ขึ้นแบบบ่ลงนะทุกคนเนาะ ทองคำถือว่าแพงขนาดเนาะ แต่เฮาบ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นขุดค้นแนวใด เพิ่นเฮ็ดแนวใด หลอมแนวใด ก่อนจะเป็นทองคำที่ให้เฮาได้มาซื้อมาใส่ ได้มาแบบได้เห็นแบบสวยๆ งามๆ วางตามห้างหั้นนะทุกคนเนาะ นั่นแหละเนาะทุกคน คลิปนี้ก็จะเฮ็ดให้เฮาได้ฮู้ที่ไปที่มาของคำ ทองคำนั่นเองเนาะทุกคน สาวอนก็อยากให้ทุกคนเนาะไปเบิ่งในคลิปพร้อมๆ กัน ก่อนอื่นเนาะ สาวอนก็ต้องขออนุญาตเด้อเจ้าของคลิป แล้วก็บุคคลในคลิปนำเนาะ พี่ๆ เสือร้องไห้เนาะ ไทเกอร์คายชาแนล ที่สาวอนเอาคลิปมารีแอคชั่นแบบนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี่ด้วยนะคะ สาวอนขออนุญาตเนาะเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็น ได้ฮู้ไปนำกันว่าเพิ่นขุดค้นคำแนวใด หลอมคำเป็นแนวใด ทุกคนไปเบิ่งในคลิปพร้อมๆ กันเลย ไปกันเลย Let's go.
ขอเชิญทุกท่านพับกบพบกับขั้นตอนที่ 1 ในการผลิตทองคำครับ
โอ้ ว้าว โอ้ ทุกคน
พี่ป้อมครับ ระเบิดที่เราใช้
โอ้ มันระเบิด
แบบไดนาไมต์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครับ ของระเบิดที่เราใช้มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นอิมัลชัน มันเป็นเหมือนกับสารละลาย แต่มันไม่ใช่เป็นน้ำเลย มันก็จะออกเป็นหนืดๆ หน่อย
ระเบิดกันแบบนี้บ่อยไหมครับพี่
1 วันเราก็จะแค่หนึ่งครั้ง จะไม่มีแบบสองครั้งต่อวัน แต่ 1 อาทิตย์อาจจะมีสักสองหรือสามครั้ง
เคสทราบไหมครับ เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยมีแม่น้ำนะ นี่เขาก็ระเบิดไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนเป็นรูขนาดนี้
จริงปะเนี่ย ที่นี่มีพญานาคไหมครับพี่
ไม่มี ไม่มี อันนี้ก็จะเป็นน้ำฝน เป็นน้ำฝนที่เรา
สะสมมาเรื่อยๆ
สะสม ซึ่งตัวนี้ก็บางส่วนก็จะเอาไปใช้ในโรงงาน
แล้วทำไมสีมันเขียวขนาดนี้ครับพี่
สีมันเขียวเนี่ย เนื่องจากมันจะมีตัวในส่วนของแร่ทองแดง ถ้าเราไปดูจริงๆ เนี่ยน้ำมันใส แต่เพียงเนี้ยมันเป็นลักษณะเหมือนการสะท้อนของแสงอาทิตย์ ทำให้เห็นว่าน้ำมันออกเป็นสีเขียว แต่ถ้าเราไปดูใกล้ๆ มันก็จะเป็นน้ำใสเลย เพราะมันก็คือน้ำฝนนี่เอง
ดีละ วันนี้ได้ยินชื่อเหมืองทองอัครามานานละ อยากรู้จริงว่าไอ้เหมืองทองเนี่ยมันทำยังไง ทำแบบไหน แล้วกว่าจะได้มาเป็นทองหน้าตาเป็นไง วันนี้น่าจะได้ดูทุกขั้นตอนเนาะ
ครับ
เมื่อระเบิดเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อครับผม
อันนี้คือหลังจากที่เราทำการระเบิดเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราเรียกการวางเอาท์ไลน์ คือการกำหนดพื้นที่ว่าพื้นที่ตรงไหนเป็นสินแร่ พื้นที่ตรงไหนเป็นดินทิ้ง เวลาที่เราระเบิดนะครับ เราไม่ได้ระเบิดเพื่อจะเอาสินแร่อย่างเดียว เราจะระเบิดทั้งสินแร่ แล้วบางส่วนมันก็จะเป็นดินทิ้ง เพราะไม่งั้นถ้าเราไม่ระเบิดชุดนี้ออก เราก็จะเดินหน้าทำงานต่อเนื่องไม่ได้
สินแร่ที่ว่านี่คือเราคาดว่าจะมีทองอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้อง
ส่วนดินทิ้งก็คือเราคิดว่ามันเป็น ดินเป็นหินล้วนๆ
อาจจะไม่มีเลยหรืออาจจะมีน้อยมากแล้วทำแล้วไม่คุ้มเราก็จะตีไปเป็นดินทิ้ง
จากริบบิ้นสีเหล่านี้ครับมันบอกอะไรเราอะครับ
ริบบิ้นสีชมพูก็คือสินแร่เกรดสูงถัดลงมาสีเหลืองก็เป็นสินแร่เกรดต่ำส่วนที่เป็นดินทิ้งจะเห็นเป็นริบบิ้นสีขาวสินแร่เกรดสูงที่เป็นริบบิ้นสีชมพูเนี่ยในหิน1ตันมีทองแค่ 0.5 กรัม
นี่คือเกรดสูง
นี่คือเกรดสูง
เดี๋ยวให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันครับตอนที่เราเปิดเหมืองใหม่ๆเนี่ยเกรดเฉลี่ยของเกรดแร่สูงเนี่ย3 กรัมกว่าเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยราคาทองมันน้อยมันต่ำมันต้องการเกรดแร่ที่ค่อนข้างสูงถึงจะทำให้มีกำไรได้แต่สภาพปัจจุบันเนี่ยราคาทองมันสูงเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการเกรดแร่ที่มันสูงมากก็สามารถทำกำไรได้
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าพื้นดินที่ดินตรงไหนมันมีทองคำครับ
ถ้าเป็นในเหมืองนะครับก่อนที่เขาจะขุดเขาจะมีการเจาะที่เราเรียกว่า grade control เจาะเพื่อให้รู้ก่อนว่าบริเวณไหนที่มันมีทองบริเวณไหนที่มันไม่มีทองก่อนที่จะทำการระเบิดซึ่งพอจะทำการระเบิดเนี่ยเขาก็จะใส่ลูกบอลเข้าไปในหลุมเพื่อหลังระเบิดเนี่ยเราจะได้รู้ว่าไอ้จุดที่มันเจอแร่เนี่ยมันขยับไปเท่าไหร่
เดี๋ยวผมเสริมตรงนี้นิดนึงก็คือลองจินตนาการดูนะครับว่ากล่องสีขาวนี่คือแร่กล่องข้างๆสีดำคือดินทิ้งเวลาเราระเบิดปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีการขยับซ้ายขวาขยับหน้าหลังหรือขยับขึ้นลงถ้าเราไม่มีการเอาเทคโนโลยีตัวนี้มาใช้เนี่ยเราจะไม่รู้ว่าพอหลังจากระเบิดเนี่ยไอ้กล่องขาวที่เป็นสินแร่เนี่ยสมมติมันขยับไปเนี่ยมันไปกี่เมตรถ้าเรายังคิดว่ามันไม่ขยับเราไปดูตำแหน่งเดิมมันจะกลายเป็นดินทิ้งนั่นเท่ากับว่าเราตักแร่เอาไปทิ้งเราก็เลยเอาเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาช่วยในหนึ่งพื้นที่ที่เราระเบิดเนี่ยเราจะมีการเจาะหลุมแล้วเอาลูกบอลเนี่ยหย่อนลงไปเราก็จะทราบพิกัดลูกบอลนี้ก่อนระเบิดพอเราระเบิดเสร็จปุ๊บเราใช้เครื่องมือมาจับพิกัดมันใหม่เอาไปเข้าประมวลผลโปรแกรมเราก็จะทราบว่ามันขยับไปขวามือ3เมตรมันขยับถอยหลังออกมา1เมตรระเบิดแล้วมันขยับสูงขึ้น1เมตรเราก็จะมาปรับไอตัวกล่องขาวที่เราวางไว้เบื้องต้นเนี่ยแหละครับเราก็จะไม่เสียแร่ในขณะเดียวกันถ้าดินทิ้งเกิดมันขยับเข้ามาในโซนแร่เราดินทิ้งไปป้อนเข้าโรงงานเราก็
เสียพลังงานเปล่าๆ
เสียค่าใช้จ่ายโดยฟรีๆทั้งสองด้าน
แล้วไอ้ดินทิ้งที่ว่าเนี่ยมันเราไปทิ้งไหนครับ
ข้างหลังที่เห็นเป็นแนวต้นไม้เขียวๆอันนั้นคือกองดินทิ้งเราเอามากองแต่ว่ายังอยู่ในเขตประธานบัตรเรานะครับเราไม่สามารถเอาดินทิ้งเหล่านี้ออกไปนอกเขตประธานบัตรได้กฎหมายบอกไว้ชัดเจนครับว่าห้ามเอาอะไรออกไปข้างนอก
แม้แต่ก้อนเดียวก็ไม่ได้
ไม่ได้
พอเราไปกองเนี่ยเราต้องมีการทำแผนนั่นคือทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำการฟื้นฟูโดยการปลูกต้นไม้พอสุดท้ายมันก็จะเหมือนเป็นเขาลูกหนึ่งไอ้นั้นคือผ่านการฟื้นฟูมาแล้ว
มันไม่ได้งอกตามธรรมชาติเหรอครับพี่คือเราต้องเอาก้าไม้ไปปัก
เราต้องเอาไปปลูกเพิ่ม
ก่อนผมมาที่นี่ผมเข้าใจว่าการมาเหมืองทองมันจะเป็นดินน้ำตาลน้ำตาลแล้วเราก็มีคนมาล่อนกันเยอะๆ
อ๋อไม่ใช่
แต่อันนี้มันเป็นหินก้อนแข็งๆทำไมมันไม่เหมือนกันนะครับพี่
แหล่งแร่ทองคำเนี่ยมันมีอยู่2แบบแบบที่เกิดกับหินแข็งหรือหินดานหินดานก็คือหินที่เรายืนอยู่เนี่ยครับเป็นหินที่มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วกับแหล่งแร่ทองอีกแบบหนึ่งที่มันเกิดอยู่ที่หนึ่งแต่ว่ามันถูกกระบวนการผุพังของหินมีกระบวนการพัดพา จากลำห้วยลำคลองต่างๆ พัดพาไปกองเป็นชั้นกระสะไอ้พวกนั้นแหละครับที่ชาวบ้านเขาเอาไปร่อนกัน เหมือนแหล่งทองบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ที่ดังๆเมื่อที่เป็นทองโบราณเมื่อก่อนเนี่ยครับ
แล้วในไทยครับมีแหล่งทองไอ้ทั้งที่แบบล่อนๆหรือทั้งที่นี่ครับมีอยู่ทั้งหมดกี่ที่ครับ
จริงๆ แหล่งพบทองในประเทศไทยอ่ะน่าจะมีประมาณ 200 แห่งทั่วประเทศ
โอ้
แต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นแหล่งเล็ก ๆ ที่มันไม่มีคุณค่าในเชิงเศรษฐกิจที่เนี่ยครับที่มันมีมูลค่าในเชิงพาณิชย์สามารถทำเป็นเหมืองทองได้ เมื่อก่อนก็จะมีอีกที่หนึ่งที่จังหวัดเลย แต่ว่าตอนนี้ปิดไปแล้วณปัจจุบันเนี่ยเหลือที่เดียว
แล้วไอ้200 ที่เนี่ยครับเรารู้ได้ไงว่าเฮ้ยตรงนี้มีทองตรงนี้มีทอง ถ้าดูผ่านๆตาเนี่ยก็คือมันก็คือป่า
จริงๆ มันมีประวัติการสำรวจของประเทศไทยมีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ แต่ว่า modern ขึ้นมาหน่อยสมัยใหม่มาหน่อยก็ตั้งแต่ปี 2520 เป็นต้นมาเนี่ยหลักๆ ก็จะจากกรมทรัพยากรธรณี ซึ่งเขาจะเก็บรวบรวมข้อมูลทำแผนที่ทั่วประเทศ แล้วก็จะรู้ระบุว่าตรงไหนเป็นแหล่งที่พบทองบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทองที่ใช้เรียงตามชั้นกระสะที่ว่านะครับในลำห้วยลำคลอง
ไอ้ทองที่เนี่ยมันไม่เหมือนที่ตรงนั้นนะผมเห็นว่ามันเป็นหินก้อนใหญ่ๆอะทำไมทองมันถึงเกิดในที่แบบนี้ได้ครับ
ทองมันไม่สามารถจะเกิดได้ทุกที่นะครับ มันจะเกิดได้เฉพาะในบริเวณที่ใต้พื้นโลกเนี่ยมันมีความร้อนแล้วก็มีน้ำแร่ เคยไปน้ำพุร้อนกันไหมครับ
ครับ
อันนั้นแหละครับคือน้ำพุร้อนก็คือน้ำแร่ร้อนที่มันขึ้นมาจากใต้ผิวดิน เวลาที่มันขึ้นมาเนี่ยเจอสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม ถ้าน้ำแร่อันนั้นมีทองเกิดร่วมด้วยนะครับ มันก็จะสะสมตัวกลายสภาพเป็นของแข็งอยู่ในหิน ซึ่งลักษณะของสายแร่ทอง ย้อนดูนู่นนะผนังด้านหลังเห็นสีขาวๆนู่นไหมครับไอ้สีขาวๆแนวตั้งพวกนั้นแหละครับเป็นสายแร่ควอตซ์สายแร่ควอตซ์ที่มันจะมีทองคำเกิดร่วมด้วย เวลาที่มันขึ้นมามันจะเป็นน้ำแร่มันจะเป็นสารละลาย แต่พอขึ้นมาในจุดที่เหมาะสมเนี่ยมันจะกลายเป็นของแข็ง
ตัว
แทรกตัวอยู่ตามรอยแตกของหิน ทองก็จะเกิดอยู่ในสายแร่ควอตซ์นี้ด้วย
ที่นี่เริ่มมาทำเป็นเหมืองกี่ปีแล้วครับ
เริ่มผลิตทองก้อนแรก 2544 เริ่มสำรวจเจอว่าตรงนี้น่าจะมีทอง 2530 ใช้เวลา 14 ปีถึงจะสามารถผลิตทองคำก้อนแรกได้
และก็ผลิตมาจนถึงปัจจุบัน
ครับผลิตมาจนถึงปัจจุบัน
แล้วทองที่ผลิตจากที่เนี่ยครับเราขายในประเทศหรือว่าเราส่งออกครับ
พอเราผลิตได้ปุ๊บเราจะต้องส่งไปโรงสกัดเพื่อแยกเป็นโลหะทองคำกับเงินบริสุทธิ์ก่อน ซึ่งตรงนี้พอโรงสกัดทำเสร็จปุ๊บเรียบร้อยขายในประเทศเราเองข้อดีก็คือลดการนำเข้าเพราะจริงๆบ้านเราเนี่ยนำเข้าพวกโลหะพวกทองคำพวกเงินเนี่ยสูงมากตัวนี้ก็จะไปช่วยลดในเรื่องของการนำเข้าของประเทศเรา
แล้วไอ้เครื่องที่เป็นเสาๆตรงนู้นอันนั้นคืออะไรครับพี่
ตัวนั้นจะเป็นเครื่องสำหรับเจาะเพื่อเตรียมงานระเบิดตรงพื้นที่ตรงนั้น ซึ่งการเจาะเนี่ยจะเจาะเป็นลักษณะแนวดิ่งเหมือนเครื่องเจาะน้ำบาดาลก็โดยปกติเนี่ยเราระเบิดครั้งหนึ่งเนี่ยความลึกประมาณ 9 เมตร พอระเบิดขึ้นมาปุ๊บตอนหลังจากที่เข้ามาขุดตักมาขนย้ายสินแร่เนี่ยก็จะแบ่งเหมือนกับเป็นขนมชั้น เราระเบิด 9 เมตร มันอาจจะฟูขึ้นมานิดนึงได้ประมาณสัก 10 เมตร เราก็แบ่งเป็น 3 ชั้น ชั้นละประมาณ 3 เมตร 3 เมตรครึ่งพอเคลียร์หมดปุ๊บก็ย้ายไปหน้างานถัดไป มันก็จะเป็นลูปลักษณะการทำงาน
อย่างเจ้า excavator เนี่ยไอตัวใหญ่ๆ
ตักใหญ่ๆ
อันนั้นราคาเท่าไหร่พี่
คร่าวๆประมาณ 135 ล้าน
แล้วรถบรรทุกที่มารับหินไป
ประมาณ 35
ไอ้เครื่องเจาะหย่อนระเบิดเท่าไหร่ครับ
น่าจะมีไม่ต่ำกว่า 25 ครับ
ของแพงทั้งนั้น
คือจะบอกว่าถ้าคุณดูเราถ่ายมุมนี้คุณอาจจะคิดว่าเป็นรถตักไซส์ธรรมดาแต่ถ้าคุณได้เห็นตอนเรานั่งรถกระบะมาแล้วสวนมันคันใหญ่ท่วมหัวยางนี่ใหญ่มากนะถ้าอยากเปลี่ยนยาง4 ล้ออะยางเท่าไหร่ครับ
400,000 มั้งเส้นละ
400,000 ยาง 400,000
น่าจะขยับเป็น
4 ล้อ
6 แล้วเหรอ
6 แล้ว
6 4 24
2 ล้าน 4
แล้วเวลาขนมันขนได้ทีละกี่ตันนะครับ
ที่เมื่อกี้เราเห็นคันใหญ่สู่ตอง7ถ้าทะลุว่า777 ได้ประมาณ 100 ตัน ในส่วนของรถบรรทุกเนี่ยเนื่องจากมันใหญ่เราคำนึงเรื่องความปลอดภัย ดังนั้นพนักงานขับรถที่เป็นผู้รับเหมาหลักของเราส่วนใหญ่เนี่ยเราจะให้ทางผู้หญิงเป็นคนขับหลายคนอาจจะงงเอ๊ะเราผู้หญิงมาขับรถยักษ์อย่างนี้ได้หรอได้ข้อดีที่เขาวิจัยมาเขาบอกว่าผู้หญิงใจเย็น อารมณ์ไม่ร้อนเหมือนกับผู้ชายเรา
เดี๋ยวนะแสดงว่าถ้าย้อนกลับไปหลาย ๆ ปี มันต้องมีคนขับไปแบบนี้แข่งกันแน่เลย
อันนี้จริงไหมพี่นัทจริงไหมผู้หญิงใจเย็น
ก็เป็นบางช่วงเวลา ส่วนใหญ่ใจเย็น เวลาเราทำอะไรไม่ค่อยดีจะเริ่มร้อน
ครับผม
เสริมนิดก็ได้ครับว่าผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะมีชีวิตกลางคืน รวมกลุ่มกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก็จะไม่ค่อยมีเรื่องของแอลกอฮอล์
หลายคนไม่ทราบว่าตอนเรามาถึงที่นี่หน้างานถ่ายทำตอนเช้าเป่าแอลกอฮอล์
ผมมากลัวมากเลยกลัวเขาให้พี่โค้ดเป่าเนี่ย
ผมดื่มน้อยเลยเมื่อวานกลัวเป่าก็เลยแบบต้องดื่มเพราะต้องศูนย์นะถึงเข้ามาได้
ใช่
ศูนย์
0.0
เพราะฉะนั้นวันนี้บอกเลยตอนเย็นเต็มคราบแน่นอน
ตอนนี้อยู่ประมาณชั้น 4 ได้ไหมพี่
น่าจะเกินแล้วครับเกือบ 20 เมตรแล้วชั้น 5 ชั้น 6 แล้วครับ
ขั้นตอนแรกครับด้านขวามือเกิดอะไรขึ้นครับพี่
ที่เห็นไกลๆนู่นนะครับ
กองใหญ่สุดตรงนู้น
ใช่ทั้งแนวเลยครับอันนี้คือสินแร่ที่เราได้จากบ่อเหมืองขั้นตอนที่ 1 พอเราระเบิดเนี่ยมันจะมีเป็นก้อนใหญ่ๆที่เราเห็นเราต้องมาบดเพื่อลดขนาดมันลงก่อนการบดหยาบจะใช้วิธีการบีบอัดกระแทกขนาดมันก็จะเหลือประมาณสักใหญ่กว่ากำปั้นนิดนึงประมาณแค่นี้กองที่เห็นถัดมานี่ผ่านขั้นตอนการบดหยาบแล้วกระบวนการถัดไปเราจะต้องเอาหินพวกนี้ครับมาบดให้เปลี่ยนสภาพเป็นน้ำโคลนเราก็เลยต้องเอาหินตัวนี้เข้ามาในหม้อบดด้านขวามือ
ไอตัวโม่อันนี้มันเหมือนกับโรงปูนนะครับที่มีลูกเหล็กอยู่ข้างใน
ถูกต้อง
ช่วยบดละเอียดมัน
เราป้อนหินเข้าไปเราเติมน้ำเข้าไปเราเติมปูนขาวเข้าไปเพื่อให้ค่า pH ให้มันเป็นด่างบดจนกระทั่งละเอียดเป็นน้ำโคลนเรามี2โรงงาน1โรงงานจะมีตัวเนี้ยที่บดเนี่ยครับถ้าเห็นจะมี2ตัวทำไมต้องมี2ตัวตัวแรกเนี่ยการทำงานคือใช้การตกกระแทกหน้าตามันจะสูงแต่มันจะแคบเราต้องการให้ลูกเหล็กเนี่ยตกสูงกระแทกหินมันก็จะเป็นการลดขนาดไปในตัวหม้อบดที่2จะเป็นการขัดสีซะส่วนใหญ่จะยาวแต่จะเตี้ยกว่าลูกเหล็กที่ใช้จะเล็กกว่าลูกเหล็กขนาด6เซนติเมตรตัวแรก 12.5 เซนติเมตรลูกหนึ่งประมาณ10กิโล
ผมชอบวิธีการหนึ่งที่มันฉลาดมากเลยพอรถที่เราเห็นน่ะตองเจ็ดจะมาจอดข้างบนครับจอดที่ที่มันสูงกว่าแล้วมีการค่อยๆเคลียร์ลงมาก็จะประหยัดพลังงาน
เขาจะเทท้ายลงมาน้ำลงมา
แล้วมันก็จะประหยัดพลังงานที่จะลงมาด้วย
ต้องเมื่อกี้ที่อธิบายไปนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือหินที่เป็นก้อนใหญ่ๆเราบดจนมันละเอียดถามว่าละเอียดขนาดไหนละเอียดขนาดถ้าเราสัมผัสเนี่ยเหมือนกับเป็นผงแป้งเลยพอเราผสมน้ำปุ๊บลักษณะมันก็จะเป็นน้ำโคลนเหมือนที่เห็นที่อยู่ในถังตรงนี้หน้าที่ถังตัวนี้ก็คือเราจะดึงทองออกจากเนื้อหินจะมีการใช้ตัว โซเดียมไซยาไนด์สารละลาย มีการเติมออกซิเจน เราจะเห็นในถังมันจะเป็นปุดๆๆๆอย่างนี้ เราก็มีใบกวนกวนให้มันเข้ากันไซยาไนด์ก็จะไปจับทองออกมาจากเนื้อหิน แต่เนื่องจากทองเนี่ยมันยังปนอยู่ในน้ำโคลนเราจะแยกทองออกมาได้ยังไง ผมมีของวิเศษให้ดู ของวิเศษตัวนี้ก็คือเราเรียกว่าเม็ดถ่านกำมัน เป็นถ่านที่ทำมาจากกะลามะพร้าวนี่เอง หน้าที่มันก็คือเราจะใส่พวกนี้ลงไปทุกถัง ตัวทองที่มันถูกสารเคมีดึงออกมาแล้วเนี่ยมันจะมาเกาะเข้าตามรูพรุนของตัวนี้ ตัวนี้เราอาจจะเห็นว่ามันไม่มีอะไร แต่ถ้าเราไปส่องกล้องจุลทรรศน์นะครับ มันจะเป็นรูพรุนเหมือนกับฟองน้ำตัวทองเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ตามรูพรุนของตัวเม็ดถ่าน พอทองมันอยู่ในตัวเม็ดถ่านนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องเอาเม็ดถ่านตัวนี้แยกออกจากน้ำโคลนเราก็สูบไปกรองที่ตะแกรงพอเราได้ตัวนี้ปุ๊บผมยกตัวอย่างเช่น เม็ดถ่านตัวนี้น้ำหนัก 1 ตัน อาจจะมีทองตอนนี้ประมาณ 400 กรัม
อ๋อทุกคน
ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะดึงทองเนี่ยออกมาจากเม็ดถ่านยังไง
ว่าเป็นความรู้ที่ดีเลย
เราก็เอาเม็ดถ่านตัวนี้ไปต้มให้ความร้อนมัน แล้วก็เติมไซยาไนด์เหมือนกัน ทองที่อยู่ในตัวเม็ดถ่านเนี่ยก็จะออกมาอยู่กับน้ำจนสุดท้ายเราจะได้ตัวสารละลายทองเข้มข้น หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าน้ำทอง เป็นสารละลายใสที่มีทองกับเงินอยู่ในตัวน้ำตัวนั้น แล้วเราถึงจะค่อยเอาไปเข้าเซลล์ไฟฟ้าในห้องทอง
ตะกี้ได้ยินคำว่าไซยาไนด์คือเรายืนตรงนี้เราไม่ต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันเหรอครับหรือว่า
ไม่ต้อง
เป็นยังไงครับ
พอเราได้ยินชื่อไซยาไนด์เราอาจจะค่อนข้างกังวลว่าเฮ้ยมันอยู่ในยาฆ่าแมลงมันอยู่ในพวกยาปราบศัตรูพืช เราก็จะมีมาตรฐานในการใช้ขั้นตอนที่ 1 ตอนที่เราบดเนี่ยเรามีการเติมปูนขาวเราเพิ่มค่าความเป็นด่างก่อนคือไซยาไนด์เนี่ยถ้ามันอยู่ในรูปที่มันเป็นด่างเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนรูปเป็นแก๊สอันนี้คือเราควบคุมขั้นที่ 1 อันที่ 2 ปริมาณที่เราใช้เนี่ยถือว่าน้อยมากที่เห็นอย่างเงี้ยครับเราอาจจะเติมเนี่ยความเข้มข้นไซยาไนด์เนี่ยแค่ประมาณ 150 ส่วนในล้านส่วน หรือที่เราเรียกว่า 150 ppm เราก็มีมาตรการตรวจสอบ เราจะมีเครื่องตรวจวัดแก๊สไซยาไนด์ที่เห็นอยู่ด้านหลังตรงกล่องตัวนั้น มันจะอ่านตลอดเวลา 24 ชั่วโมงค่า 0.0 เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิน 5 ppm ตัวนี้จะเตือนทันที พนักงานที่ทำอยู่ข้างบนก็จะต้องออกจากพื้นที่ แต่ถามว่าเกณฑ์ 5 ppm เนี่ยยังถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ปลอดภัย เพราะโดยมาตรฐานขีดจำกัดเนี่ยถ้ามีความเข้มข้นของแก๊ส 10 ppm เรายังสามารถทำงานได้ตั้ง 8 ชั่วโมง แต่ตอนนี้เราตั้งเกณฑ์ให้มันเข้มงวดขึ้นเหลือแค่ 4.7 หรือ 5 ppm แค่นั้น
ทีนี้เนี่ยพอมีการใช้ไซยาไนด์แล้ว หลังจากนั้นนะครับมันมีการบำบัดไหมครับ
มีครับ ตอนที่เราใช้เนี่ยเราจะเติมแค่ต้นทางอย่างเดียว เราไม่ได้เติมทุกถังนะครับ ส่วนปลายทางมันก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก 20-30 ppm เราจะต้องไปเข้ากระบวนการกำจัดไซยาไนด์ก่อน พอกำจัดไซยาไนด์เสร็จปุ๊บไอ้ตัวนี้พอเราดึงทองออกมาได้หมดละเราจะเรียกว่าหางแร่ละหรือกากแร่เราจะต้องสูบไปเก็บตรงบ่อที่เราสร้างขึ้นมา คือทุกอย่างเนี่ยน้ำของแข็งเนี่ยจะไม่มีการปล่อยออกข้างนอกโดยเด็ดขาด
ไอ้แท้งน้ำอันนี้เรามีกี่อันครับพี่
โรงงานนี้เรามีทั้งหมด 12 ถัง 1 ถังเนี่ยความจุ 2,500 ลูกบาศก์เมตร เนื่องจากเรารัน 24 ชั่วโมง และน้ำโคลนที่มันเข้าถังที่ 1 กว่ามันจะไปออกถังสุดท้ายเนี่ยระยะที่เรามีเวลาที่จะดึงทองเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก 30 ชั่วโมง
อ๋อแสดงว่า
ของใหม่เข้า ของเก่าออก
ต่อเป็นรีเลย์กันอย่างนี้เหรอครับ
เป็นอนุกรมเลยครับเข้าถังที่ 1ไหลไป 2 3 4 5 6
จนกระทั่งออกหมด
ผมนึกว่า 1 ถังทำ1 batch
อ๋อไม่เรา run ต่อเนื่องเลยครับ
แล้วไอ้ถ่านกัมมันเราเติมไปในช่วงไหน
มีอยู่ทุกถังเลย
เหมือนการกรองน้ำเลยคือเราปล่อยให้น้ำผ่านไปไอ้ถ่านกัมมันทุกอันเนี่ยก็กรองดูดไปเรื่อยๆแสดงว่าอันแรกๆน่าจะเข้มข้นมาก
ถูกต้องตัวที่เราจะดึงไปแยกทองก็คือจะเป็นถังแรกเพราะว่าเม็ดถ่านที่อยู่ปลายทางมันถูกดึงทองไปเยอะต้นทางใช่ไหมครับปลายทางมันก็จะเหลือน้อยละตัวเม็ดถ่านที่อยู่ปลายทางมันก็จะเก็บทองได้น้อยเราก็จะสูบสวนทางขึ้นมามันก็จะเก็บทองเก็บทองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายที่มันอยู่ถังที่หนึ่งเนี่ยเราถึงจะเอาไปแยกทอง
ถ่านกัมมันบอกว่าเอาไปต้มเพื่อจะดึงทองออกมาแล้วหลังจากนั้นเราทำอะไรกับมันต่อครับ
เราสามารถเอากลับมาใช้ใหม่ได้หลังจากที่เราดึงทองออกไปแล้วปุ๊บเขาเรียกว่าไปปรับสภาพมันนิดนึงเราไปเอาเข้าเตาเผาคล้ายๆกับเหมือนโรงปูนซีเมนต์แต่เตามันจะสั้นนิดนึงคือเผาเติมน้ำนิดนึงปรับสภาพมันแล้วเราก็เอากลับมารีไซเคิลใหม่พอเราได้น้ำทองมาปุ๊บก็จะเป็นในส่วนตรงนี้ละขั้นตอนก็คือทำยังไงถึงจะดึงทองออกจากน้ำได้เราก็จะเอาน้ำทองถ้าเห็นนะครับก็จะเป็นน้ำอยู่ในเซลล์ไฟฟ้าตัวนี้เซลล์ตัวนี้เราจ่ายกระแสไฟเข้าไปมันก็เป็นขั้วบวกขั้วลบตัวโลหะทองที่อยู่ในน้ำเนี่ยเนื่องจากมันเป็นโลหะมันมีประจุบวกมันก็จะไปวิ่งเข้าหา
ประจุลบ
ซึ่งที่เห็นข้างหน้าตัวนี้คือขั้วไฟขั้วลบตัวอนุภาคทองเนี่ยก็จะมาเกาะอยู่ตามขดลวดตัวนี้ตัวนี้คือขดลวดสแตนเลสขดลวดเหล็กกล้าไร้สนิม
หมายความว่าเมื่อน้ำทองเข้ามาแช่อยู่ในนี้ทองก็จะมาเกาะกับไอ้เจ้าตะแกรงอันนี้
ขดลวดตัวนี้ใช่ครับ
แล้วเมื่อเสร็จ process ปั๊บยกขึ้นมาก็คือมันจะเป็นทอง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 เกาะเลย
เราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนเป็นโคลนดินติดเราจะไม่เห็นเป็นสีทองสิ่งที่เราได้เนี่ยมันจะเป็นทั้งทองคำแล้วก็เงินที่ได้มา2ตัวพร้อมกันแต่เรายังมองไม่เห็นเราจะไม่เห็นเป็นสีทองเลยจะเป็นลักษณะเป็นโคลนดิน
แสดงว่าทั้งทองทั้งเงินเนี่ยทำประจุ
เหมือนกัน
เพราะยังถืออยู่
เป็นบวกทั้งคู่จะมาเกาะอยู่ที่แผงลบอันนี้
สินแร่เราเนี่ยมันมีทั้งทองคำและเงินเวลาเราแต่งแร่เนี่ยที่จะได้ก็คือจะได้ทั้งทองคำแล้วก็เงินพร้อมกันตัวนี้เป็นน้ำทองที่เราดึงออกจากเม็ดถ่านจะเห็นว่าสีมันจะออกเหลืองๆนิดนึงอันนี้จะเป็นสารละลายที่มีความเข้มข้นทองสูงอันนี้อาจจะประมาณสัก50ส่วนในล้านส่วน
มีทองบวกเงินอยู่ในนี้ประมาณ50
ทอง50เงินอาจจะประมาณ5เท่า250ซึ่งอันนี้จะเป็นกระบวนการเขาเรียกว่าไม่ได้ทำงานต่อเนื่องจะทำเป็นชุดเป็นชุดก็ใช้เวลาอาจจะสัก10 ถึง 12 ชั่วโมงพอจบ1รอบมีน้ำทองชุดใหม่มาเราก็มาป้อนใหม่เป็นรอบที่2รอบที่3ไปเรื่อยๆ
แล้วปกติสมมุติว่าเราจบ process 12 ชั่วโมงแล้วของ batch เนี้ยยกขึ้นมาปุ๊บแล้วเราทำอะไรกับเจ้าโคลนที่มันติดขึ้นมาครับ
ปกติเราจะไม่ได้ล้างทุกวันใน1อาทิตย์เราจะยกขึ้นมาล้างความหมายของการล้างคือเราจะใช้น้ำฉีดเพื่อเอาตะกอนทองคำและเงินเนี่ยให้มันตกลงข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บจากข้างล่างเอา
แต่ฉีดมาก็จะกลายเป็นโคลน
หน้าตาเป็นโคลนเลยไม่มีอะไรบ่งชี้ว่าอันนี้คือทองอันนี้คือเงินพอเราฉีดล้างตามรอบที่กำหนดเราก็จะเทลงข้างล่างมันจะมีทั้งโลหะทั้งน้ำอยู่เราก็จะไปใส่ รถไว้สำหรับกรองน้ำออก พอกรองออกปุ๊บเราก็จะได้เป็นเหมือนกับโคลนหมาดๆได้ตรงนี้ปุ๊บก็เอาเข้าตู้อบไว้1คืน แล้ววันรุ่งขึ้นเราก็เอาตัวเค้กแห้งตัวนี้ครับไปเข้ากระบวนการหลอมหน้าตาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับสามารถจับได้นะ
อันนี้เราเรียกเขาว่าอะไรครับพี่
อันนี้เราจะเรียกเป็นเค้กแห้งแล้วครับเพราะว่าเราไปอบมาแล้วตัวนี้เตรียมที่จะใส่ในเตาหลอม เพื่อหลอมมาเป็นแท่งโลหะทองคำและเงิน ที่เราเรียกว่าแท่งโดเล่มันก็เหมือนเป็นลักษณะดินนะพี่ลองจับดู
เหมือน
แต่ว่ามันจะหนัก
หนักกว่าดินปกติทั่วไปอยู่หน่อยนึง
อาจจะลองยกทั้งถุงก็ได้หนักนิดนึงนะครับ
โอเคครับพี่ถือดูเหมือนไม่หนัก เอาเรื่องอยู่
ซึ่งตัวนี้ครับมันจะมีทั้งทองคำมีเงินแล้วก็อาจจะมีแร่ธาตุอื่นๆที่เราไม่ต้องการพอเราใส่ในเตาหลอมปุ๊บเราจะมีการเติมสารเคมีช่วยหลอมตัวสารเคมีช่วยหลอมเนี่ยครับหน้าที่2อย่างก็คือพอทองกับเงินมันหลอมละลายละมันจะแยกชั้นพวกมลทินอาจจะมีพวกเหล็กทองแดงให้มันลอยอยู่ข้างบนหน้าที่ที่2ก็คือตัวสารเคมีที่เราเติมเนี่ยมันจะลอยอยู่ข้างบนมันก็จะกักอุณหภูมิทำให้เวลาเราหลอมเนี่ยมันใช้เวลาน้อยลง
แล้วพอเราหลอมเสร็จเนี่ยมันจะแยกทองกับเงินออกมาได้ไหมครับหรือมันอยู่ด้วยกัน
ทองกับเงินจะอยู่เนื้อเดียวกันแต่ที่เป็นสิ่งสกปรกจะลอยอยู่ข้างบนดังนั้นตอนที่เราเทเนี่ยเราจะเทให้มันล้นออกจากเบ้าก่อนพอสีเนี่ยสีเนื้อโลหะเนี่ยเราจะเห็นมันจะออกเหลืองสว่างมันจะไม่ใช่แดงแบบเหมือนแดงลาวานั่นคือเนื้อโลหะละเขาก็จะเทลงเบ้าให้มันเต็มแต่ละเบ้า
ว่าแต่เวลาพูดคำว่าหลอมเนี่ยอุณหภูมิมันเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เราใช้ประมาณ 1,300 1,350 องศา
1,300
เซลเซียส
ถึงจะหลอมได้
ใช่เพราะจะต้องอุณหภูมิสูงกว่าทองกับเงินที่มันจะหลอมเหลว
มาแล้วโอ้โห โอ้เดี๋ยวโอ้ติดไฟแล้วติดไฟแล้ว โอ้
คือเวลาเผาทั้งถุงแบบนี้เลย
ถ้าสังเกตดูครับเตาตัวนี้เราใช้ LPG แล้วเราต้องมีการอัดลมเข้าไปมันก็จะมีแรงลมดันขึ้นไปข้างบนดังนั้นถ้าเราเทเป็นผงไปเนี่ยโอกาสที่ทองกับเงินเนี่ยครับมันจะฟุ้งลอยออกไปก็มีความเป็นไปได้เราก็เลยต้องใส่ไว้ในถุงตอนนี้ก็กวนให้เนื้อมันเข้ากันก่อนก่อนที่เตรียมที่จะเทใส่เบ้า
โอ้โหไอ้วัตถุที่เราใช้กวนนะครับเราเอาอะไร
อันนี้เป็นแค่แท่งเหล็กธรรมดาพอเรากวนไม่นานมันก็จะไม่ละลาย
เวลาที่เราเผาครับใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับกว่าจะเทได้
ประมาณ 3-4 ชั่วโมงที่เราเห็นตอนนี้ครับพนักงานเขามาเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วตัวผงเนี่ยเราก็ทยอยใส่พอมันเริ่มละลายใช่ไหมครับเริ่มหลอมเราก็ทยอยใส่ทยอยใส่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงถึงจะพร้อมที่จะเท
มาแล้วโอ้มาเป็นเหมือนน้ำลาวาเลยนะสีส้มๆสะท้อนแสง
เดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับว่าสีเนี่ยตอนนี้เราเห็นเป็นสีส้มแต่ถ้าเป็นเนื้อโลหะออกมาเนี่ยมันจะออกเป็นสีเหมือนสีเงาเงาสีเงินสีออกเหลืองๆอันนี้คือยังเป็นสารเคมีที่เราเติมตอนช่วยหลอมอยู่
อ๋อนี่ยังไม่ใช่เนื้อทอง
ยังไม่ใช่เนื้อโลหะ
ถ้าจะมีสักครั้งในชีวิตที่บอกว่าใกล้กับลาวาขนาดไหนก็คืออันนี้นะ
ใช่ความร้อนน่าจะพอๆกัน
แล้วตะกี้บอกว่ามีต้องรอให้เขาเย็นตัวลงเนี่ยครับด้วยความร้อนขนาดนี้ครับอีกนานไหมครับกว่าเขาจะเย็นตัวหรือเราต้องเร่งยังไงไหม
ถ้าเป็นตรงกลางเนี่ยประมาณสัก15 นาทีก็เย็นแล้วแต่เดี๋ยวตอนที่โลหะเทลงเบ้าอะครับก็ประมาณสัก5 นาทีก็จะเป็นก้อนแดงๆเราก็จะเคาะออกจากเบ้ามาแช่น้ำลดอุณหภูมิแล้วก็ทำความสะอาดก็ถือว่าเสร็จสิ้น
แสดงว่าไอ้น้ำที่หกๆกระเด็นกระดอนไปเนี่ยยังไม่ใช่เนื้อทองไม่ต้องซีเรียส
ใช่แต่สุดท้ายเนี่ยทุกอย่างเราก็จะเก็บหมดเพราะว่าข้างล่างก็จะมีถาดรองอยู่กรณีถ้ามันมีเนื้อโลหะกระเด็นลงไปข้างล่าง
อ๋อนี่ไงนี่ไงสีมันเริ่มออก
เห็นไหมครับสีเปลี่ยนแล้ว
ขาวแล้วเปลี่ยนละ
นี่แหละครับ
สีมันออกมาเป็นเงินเงินครับ
ที่เห็นเป็นสีเงินเพราะว่าแท่งโลหะของเราเนี่ยครับสัดส่วนจะมีทองคำประมาณแค่ 10% อีก 90% จะเป็นเงินอย่างนี้จะเห็นชัดเจนว่าเป็นเนื้อโลหะละ
ไอ้ส่วนที่เราอยากได้คือส่วนโลหะที่เย็นเร็วตะกี้
เนี่ยครับที่เทลงในเป้านี่ใช่ครับผม
ที่เขาแกะ เหมือนมันจะแข็งตัวเร็วด้วยนะครับ
ไม่นานครับไม่กี่นาทีแค่นั้นเองครับในระหว่างที่เทเนี่ยครับพนักงานของเราจะมีการเก็บตัวอย่าง เราจะใช้หลอดแก้ว ลักษณะมันเป็นหลอดแก้วสุญญากาศพอเราหลอดแก้วเนี่ยจุ่มไปในน้ำโลหะเนี่ยมันจะดูดขึ้นมาเป็นแท่ง เพื่อที่เอาไปวิเคราะห์ว่าชุดเนี้ยที่เราเทเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ทองกับเปอร์เซ็นต์เงินเท่าไหร่แล้วขณะเดียวกันก็ต้องเก็บตัวอย่างให้ทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการ เพื่อไปคำนวณหาเพื่อจ่ายค่าภาคหลวงเพื่อไปคำนวณเปอร์เซ็นต์เงินกับเปอร์เซ็นต์ทองใช่ไหมครับก็คือทองคำมีกี่กรัมณวันที่จ่ายค่าภาคหลวง อัตราราคาทองเท่าไหร่คำนวณออกมาเป็นมูลค่า แล้วก็จ่ายเป็นผลประโยชน์ตอบแทนให้กับรัฐ เราเรียกว่าค่าภาคหลวง
ก็เหมือนกับเป็นภาษีอันหนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ซึ่งถ้าเป็นโลหะเงินจะ fix 10% ของราคาโลหะเงิน แต่ถ้าเป็นทองเนี่ยจะคิดเป็นอัตราก้าวหน้า เหมือนอัตราก้าวหน้าภาษี แต่อ้างอิงกับตัวราคาทองคำณวันที่เราจะชำระ
คำว่าอัตราก้าวหน้าคือก้าวหน้า
ก็จะมีอัตราเช่น ราคาทองสมมติ0ถึง250 บาทต่อกรัม ไม่มีละตอนนี้ 250 บาทสมัยก่อน อาจจะ 5% 200ถึง5เหมือนอัตราภาษีครับอัตราก้าวหน้า
ขึ้นไปเรื่อยๆ
ขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับวันนี้ราคาทองเท่าไหร่50,000กว่า
55,000 56,000
ถ้าทองเราก็จ่ายเกือบประมาณสักเกือบ 20%
เกือบ 20%
ของมูลค่า
ก็ประมาณสักหมื่นกว่าบาท
ถ้าจาก1บาทใช่ไหมจาก1บาท
ถามว่าของเราเนี่ยถ้าเทียบกันกับทั่วโลกเนี่ยถือว่าเราน่าจะติดระดับต้นๆของโลกในเรื่องของการจ่ายค่าภาคหลวงให้กับรัฐ
แล้วตอนที่เราทำสัมปทานอันนี้ครับเราต้องประมูลต้องจ่ายด้วยไหมครับ
มันจะเป็นวิธีการคำนวณอีกแบบหนึ่งเราจะคำนวณโดยดูว่าสมมติแหล่งแร่ที่นี่นะครับอัคราเนี่ยมีปริมาณทองคำกับเงินเท่าไหร่แล้วก็คำนวณตามตัวอัตราที่ทางหน่วยงานราชการกำหนดไว้ ก็เป็นเงินก้อนแรกก่อน อันนี้ก็จะเป็นก้อนที่สอง
อีกก้อนหนึ่ง
ใช่ครับ
มีทั้ง fixed cost และ variable cost
ถูกต้อง
แล้วตัวหม้อหลอมนะครับต้องใช้วัสดุอะไรมาถึงทนความร้อนได้ถึง1,000 องศา
มันจะเป็นตัวเขาเรียกเป็น crucible คือตัวหม้อเนี่ยพิเศษอาจจะมีในส่วนของพวกเซรามิก พวกกาไฟ แต่พวกนี้ครับใช้งานอาจจะได้ประมาณสัก 20 ครั้ง ใช้ไปมันก็จะบางบางลงเรื่อยๆ แล้วเราก็ต้องเปลี่ยน ตอนนี้ก็จะเอาออกจากเบ้าแล้ว
โอ้โห
เจ้าก้อนนี้พี่เรียกมันว่าโดเล่
โดเล่ มันเป็นชื่อเฉพาะของตัวแท่งโลหะที่มีทองกับเงินผสมกัน
เคาะเสร็จโยนลงน้ำ
ให้มันเย็นตัวลง แล้วเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาทำความสะอาดให้ผิวมันเรียบ แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วครับตรงนี้
ครับดูแล้วยังมีแบบความดำๆฐานๆอยู่ขอบๆไม่เป็นไรถูกไหมฮะอันนี้
เดี๋ยวตอนเย็นตัวครับเจ้าหน้าที่เขาจะเอามันจะเป็นปืนไว้ขัดผิวไล่พวกดำๆออกไอ้พวกดำๆก็คือที่เราเติมไปตอนแรก พอมันเย็นตัวมันก็จะเหมือนกับผลึกแก้ว เราต้องเอาตรงนี้ออกก่อน
ซึ่งสารที่เราใช้ช่วยหลอมเหล่านั้น เราสามารถเอามา reuse เรื่อยๆ ได้ไหมครับพี่
ไม่ได้ครับ ไม่ได้แล้ว คือตรงนั้นน่ะมันอาจจะมีเนื้อโลหะเป็นเม็ดๆปนอยู่ในเนื้อของตัวสารช่วยหลอม ตรงเนี้ยเราจะเอากลับเข้าไปในส่วนของกระบวนการผลิต
เริ่มต้นใหม่เพื่อไม่ให้มี waste
เอาไปบดแล้วก็ไปดึงตัวทองกับเงินที่มันอาจจะติดอยู่กลับมาใหม่ ทุกอย่างมันไม่มีการทิ้ง
แล้วเราดึงยังไงครับ ในเมื่อมันเป็น โอ้โห แก้วขนาดนี้เราจะรู้เหรอครับว่าในนั้นมันกระจิ๊ดเดียว
เราจะเอาเข้าตัวขั้นตอนการบดละเอียดไปบดใหม่ แล้วก็ใช้สารเคมีดึงตัวทองกับเงินออกมาจากตัวพวกนี้อีกทีหนึ่ง
ว่าง่ายๆ เก็บทุกเม็ด
เก็บทุกเม็ด
อย่างเศษๆบนโต๊ะนี่ก็ห้ามทิ้งถูกไหมฮะ
ไม่ทิ้ง
ทุกคน เป็นอะไร ก่อนจะได้เป็นทองคำเนาะทุกคน ที่เฮาไปซื้อตามห้างตามฮ้านหั้นนะ บ่ธรรมดาเลย ว้าว ไทยแลนด์เนาะทุกคน นี่ก็คือเป็นโฮงงานของเมืองไทยที่เพิ่นขุดค้นคำแล้วก็หลอมคำเนาะ เฮาก็ได้เห็นวิธีการของเพิ่นแล้ว ซึ่งเป็นครั้งแรกที่สาววอนได้เห็นได้ฮู้เนาะทุกคน ก็ถือว่าเป็นความฮู้ที่แบบสุดยอดเลยเนาะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อที่ให้ความฮู้เฮาในมื้อนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้สาววอนก็จะขออนุญาตเนาะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้สาววอนแหน่เด้อ สำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจ อยากซัพพอร์ตสาววอน อยากให้กำลังใจสาววอน ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks อยู่ทางด้านล่างได้เลย ที่สำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ เจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคน บ๊ายบาย